มนัสบุญจำนงค์ร่ายยาวซัดระบบราชการ ยี่สิบสาม ปีเป็นแค่จ่าสิบตำรวจปมเลื่อนยศตำรวจหญิงชี้วงการนี้ไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอก็อย่าไปหวังค่ะจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะคะหลังจากที่ทาง Facebook เพื่อนตำรวจได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีที่ตำรวจหญิงชั้นประทวนรายหนึ่งเติบโตในสายงานข้าราชการตำรวจอย่างรวดเร็วล่าสุดนะคะก็ได้เป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรติดสามดาวบนบ่าเป็นที่เรียบร้อยมีคำนำหน้าเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงภายในระยะเวลาไม่กี่ปีนั้นล่าสุดนะคะมนัสบุญจำนงค์ค่ะนักมวยสากลแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนประเทศกรีซและเหรียญเงินโอลิมปิกปี สองพันแปด ที่ประเทศจีนก็ออกมาโพสต์ Facebook เล่าถึงการรับราชการค่ะโดยระบุว่าเห็นคนแชร์กันเยอะมากเลยตอนนี้เรื่องติดยศพวกผมเนี่ยทำชื่อเสียงกันมาเยอะหลายคนทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมาไม่รู้จักเท่าไหร่ยังไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลยแล้วก็วงเล็บนะคะว่าหมดประโยชน์ก็หมดค่ะขณะที่วรพจน์นะคะอดีตนักมวยสากลเหรียญเงินโอลิมปิกปี สองพันสี่ ก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันว่า ยี่สิบสาม ปีเต็มๆจ่าสิบตำรวจสุดๆครับระบบราชการไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอก็อย่าไปหวังอีกปีกว่าๆคงไม่ต้องวุ่นวายกับระบบที่ยืนกุมไข่และดีครับผมเหมาะสมครับท่านนอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้ามาคอมเมนต์ว่ามีออกแถลงการจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับว่าเขาเนี่ยจบปริญญาโทมาสามารถเลื่อนจากร้อยตำรวจตรีเป็นร้อยตำรวจเอกภายในระยะเวลาสองปีได้ครับซึ่งทางมนัสเนี่ยก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับว่าวรพจน์จบปริญญาโทยังเป็นสิบเอกเลยครับผม